แล้วแล้วตำแหน่งตำแหน่งมาเปลี่ยนแล้วมีคนมาเปลี่ยน
เฮ้ยมีตำแหน่ง support อยู่ต้องสองร้อยตาเนี่ยให้เขาเล่นดีเนี่ย
คือมันมีคนเล่น
เขาเกิดมาเพื่อโอ้โหเขาเกิดมาเพื่อเป็นแก๊สเลยว่ะ
โอ้ ความมัน เรื่อง
สลิมตะกี้ครับโอเคครับสวัสดีครับไม่ทันเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยเล่นยากจริงตานี้โดนาคอสยกลิกเตอร์ยกก็ไม่ไหวแล้วใช่
เรา เราต้อง
พี่พยายามปัดให้อยู่นะ ขาด carry หนู
เฮ้ยต้องแบนนะตัวใหม่อะต้องแบนตัวใหม่
เออพี่ว่าแบนตัวใหม่ไปแหละรำคาญว่ามันแบนลูเมียว่ะ พี่เล่นดิเลกเองก็ได้ <laughs> เป็นมาเกิดมาเป็นเพื่อเป็นแก๊ก จะติดตามเพจนี้เพราะว่านึกว่าเป็นปูเป้อันนี้ไม่ได้ชอบที่เราเป็นเกดเหรอ ชอบที่เราเป็นหน้าเหมือนเหมือนปูเป้เหรอแย่จัง เศร้าเลย พามาดึงมาเศร้าเลย
ที่มา
เศร้าเลยพามาดึงดราม่า โซ่ดึงหมา <laughs> ดูชื่อด้วย พี่ว่าเจอตีเดิมนะ แน่นอน
แท็กเข้ามาครับ
ทิกซี่ด้วยเนี่ยเขาแบนลูเมียเพราะว่าเมื่อกี้ลูเมียรำคาญน่ารำคาญบอก ไอ้แปลว่าพี่ก็เป็นพี่ก็มีผลสิถ้าเขาแบน
เป็นเราซีซีเราไปว่าที่
แต่พี่จำชื่อเขาไม่ได้นะถ้าจำถ้าเจอที่เดิมขอ พี่ขอไอ้นี่นะ ขอคนโหด เราจะให้เขามาเอาดาวคืนไม่ได้อันนี้ดาวที่สี่สิบเก้าทุกคนต้องทำให้ได้ เกดมีแฟนแล้วชอบไม่ได้ไงอ้อยชอบได้สิ เศร้าเลยเห็นวิลเลจแล้วเศร้าเลย ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ก็แชร์หน่อย จะขอลายเซ็นเหรอ
โอ้โห damage จัด
ก็ชอบไงชอบที่ดู stream ไหมครับ ไม่ใช่ว่าจะชอบเป็นแฟนกันอย่างเดียวเด้อ พี่ว่าตี้เดิมแน่เลย
คิด คิดไม่ได้
ตอนนี้กำลังเปิดเพจกำลังเปิดรับสมัครสายเปย์นะคะประจำเพจนะทุกคน <laughs> ใครเป็นสายเปย์รายงานตัวด่วน แมวอ้วนชื่อปลาทูนี่คิดว่าเฟิร์สวันเฟิร์สวันก็แมวชื่อปลาทู
อาจารย์เจียนะ
ไม่รู้ว่าตีเดิมเปล่าพี่ว่าไม่ใช่มั้ง
ชื่อ
ใช่ปะ
ชื่อแจ็คเทียน ไม่รู้
ตีใหม่ ใหม่หรือเดิม
ไม่รู้อ่ะเจ๊ผม
จำไม่ได้อ่ะ
ไม่ใช่หรอก มันไม่มีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ใครเขาก็รัก
ชื่อชื่อแจ็คเนี่ยก็เทียนโซ่ดึง ดึงดีๆนะสัตว์
เอ้ย มันมากลางแน่นอนไอดิกเตอร์ เอ้ยเป็นไงอ่ะยังไงอ่ะ
เฮ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังไงอ่ะยังไงอ่ะอันยังไงอ่ะครับ ไม่ดูแลให้หน่อยดิ
ผมดึงอยู่เจ๊ มาแล้วมาแล้วเข้าแล้ว
มันไม่เอาละมันไม่เอาละเขาเรียกว่าปอด หยอกหยอกหรือเปล่ามันไม่หยอกว่ะ
เจ๊มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่หยอกว่ะ เฮ้ยดิงแดงดิงแดงออกมาก่อน
พี่ต้องตายแล้วยังไงนี้
ย่า
ผมเสียไปเว็บ
อยู่ดีก็โผล่มาดึงดึงดีๆนะไอ้ฝัด งงไปหมด
ก็ดูก็ดูชื่อกับ
เขาไปโกรธอะไรกะ
ชื่อ ชื่อแจ็คไงตู้ดึงหมา
เฮ้ยมันสปินว่ะ
เฮ้ยลินดิสไม่เสีย เฮ้ย
เฮ้ยระวังจบบนนะ
ป่าป่าไปเล่นบนก็ได้เอาเอาเอาตอนเล่นไปเล่นบน
เอ้ยจบล่างจบล่าง พี่ไปช่วยบนเอง พี่ช่วยได้ ไอ้ใหญ่เดินห้าวมากมันมาแล้วเฮ้ย โอ้โหกระต่ายไอ้ไอ้คาเฟนี่อยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
เฮ้ยแจ็ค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 
เห็นคาเฟนี่ยืน โอ้โห ใจเย็นดิ เองเป็นแท้งเลย ลิกเตอร์เขาทำห้าวอยู่เด้อ
โอ้โหเจ๊
ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิ
เล่นเล่นได้นะเล่นได้นะเล่นได้นะ
เล่นเปล่าเล่นคิกซี่เนี่ย มันสปินไปแล้วไม่มีสปินแล้วนี่
ไม่มีนะเดี๋ยวประเด็น
ไม่ตายแล้ววะ
ต้องไปดิ
อยู่หลังป้อมพี่ไว้หลังอยู่หลังป้อมพี่ไว้ ไม่มานาหมด
เมื่อกี้คิกซี่ตายใช่ปะ
ตายเมื่อกี้พี่เคกหัวมันให้แล้ว เฮ้ยล่างว่ะล่างว่ะโอ้ยตายแล้วโอ้โห เล่นบนได้ได้งั้นนะต้องเอาป้อมแล้ว ตีตีตีป้อม
การสองเล่นได้ ผมกันได้ผมกันได้ล่างเล่นเลย
เล่นป้อมได้เล่นป้อมได้
เดี๋ยวผมกันให้แต่ว่าผมจะตายนะ
เดี๋ยวรอ เอาให้ได้นะทุกคนสู้ๆ ตีป้อมตีป้อม เอาเองไม่ตีป้อมไม่ไม่อันเปิดอันติทำไมอ่ะโอ้ย
ไปบนหมดแล้ว
เออพี่กลับแล้วกลับถอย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  เฮ้ยป่าเราโดนป่าเราโดน ป่าเราโดนป่าเราโดน พุ่มพุ่มพุ่ม เฮ้ยพี่ไม่ได้ไปอะไรคิกซี่อยู่กับพี่นะ เป็นเธอเลยใช่ไหม
โดนรัด
หัวใจเลยเป็นปวด ดิกเตอร์ไม่เอาเรื่องอยู่เด้อ ดิกเตอร์อยู่ในพุ่มระวัง อุ้ยเราต้องใส่รัวแล้วตรงเนี้ย โอ้จะได้วะ อยู่ไหนวะเนี่ย มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ อุ้ยบนว่ะ แตกแล้ว ตกหลุมรัก เอากลางแล้วป่ะ จ้า เมื่อไรจะน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ไม่ดลใจ แค่เธอจะเข้าใจ แค่ เรนดิดอยู่ในพุ่ม รู้ไหมว่าใจฉันสลับเลนเดอร์
สลับเลย อุ้ยลูกสวย
อุ้ยโหอันติมาแล้ว
ผมดูอ่ะ
โอ้โห my god หล่อเท่ โอ้โหมาตี้ ให้เราได้รักกัน สวัสดีนะคะสิบคนนะครับ ฉันอยากได้ป้อมมั่งอ่ะ ฉันอยากได้ป้อมมั่งอ่ะ
ลุกลุก ไปไป
เอาเฮ้ย เฮ้ยล่างระวัง ฉันน่ารักขนาดนี้ โอเคสวยถัวเอ้ยสวยมากเลยว่ะ สวยมากทุกคน เอ้ยป้อมมูลเองเล่นไม่ได้เหรอไม่ได้ใช่ไหม
มันมันมัน
ไปไปไปไม่ได้ละ
ยีน่าไปเติมนะ
แค่เป็นคนใจ ง่ายชอบเธอง่ายได้ รักไม่รู้ตัว
เล่นบนได้
เล่นบนได้เล่นน้ำมันเดี๋ยวพี่ไป
บน บน บนล่างมาเล่นบนได้ เดินเจ็ดเจด้วยเจ็ดเจด้วย
ไม่ต้องเปิดโล่หรอกเปลือง ข้างล่างว่ะ
เอามานี่
ไอ้ใครทิ้งเลนเนี่ยใครทิ้งเลน รายงานตัวดิ เราต้องห้ามไม่ป้อมแตกดิโอโป ใครใครพิมพ์อะไรมาดีทัก
เลยยังไง
ปิดแล้วเจอปิดแล้ว เมื่อกี้มันมีคนอีกคนนึงปะ นั่นไง โอ้เยอะเลยว่ะ อยู่หลังป้อมพี่อยู่อยู่นี่อยู่นี่นี่
เจ๊เจ๊เจ๊ไป ไปเลยเจ๊ไปเลยได้ได้ ได้อยู่
ไปปุ้ง เฮ้ยดาร์กได้นะ ดาร์กได้เนี่ย สนใจเปล่า <laughs> damage แม่งโคตรน้อยอ่ะดูดิ
เป็นสายเคลียร์ป้อมนะผมไม่เล่น เป็นไปนะ ก็ติดได้เจ๊เจ๊เจ๊
เฮ้ยมีคนคนอยู่ไอ้คาเฟนี่ระวัง ตาย นี่ก็เองก็ห้าวกันเกิน พี่ไปเคลียร์คลิปให้ก็ได้อ่ะไปเคลียร์คลิปก็ได้ไปคนหนึ่งอ่ะ
ถ้าว่า damage ผมน้อยนะเจ๊นะไม่ได้ไป
ไปจะบอก
ผมไปนี่ไปเล่นกลางให้ผมเนี่ย
เออเล่นกลางได้
นี่ไปเล่น ล่างผมเล่นเอง
ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อกู ไอ้ดูแดท้อหาเพิ่นก็เหงาคือกัน เฮ้ยเล่นกลางนะสามแปดสามดีกว่ามา โอ้ยป้อมโอ้ไม่ตีโอ้ my god ตีฉันทำไมตีฉันทำไมล่ะเนี่ย
เจ๊เจ๊
จบได้ อุ้ย
เจ๊ไปดีกว่า
<laughs> หนี ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ซี เจ คืออะไร ซี เจ
ชื่อเขาเปล่า
สวัสดีนะคะใครมาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะยังไม่กดติดตามกดติดตามด้วยนะโอ้พี่เล่นดีขนาดนี้พี่ได้ที่สี่เหรอโอ้โห เศร้าเหลือเกิน
ได้ที่ไหน
มีป่ามาแบกอีกแล้วเฮ้ย โอ้คะแนนเองอะโหลเลย
เจ๊เจ๊